โอ้ย เธอเหยียบหัวฉันมาตั้งนานว่าซั่นกรีดยางก็ให้ฉัน
กาโอปอหน้านองอ
เรื่องกรีดยางก็มาด่าว่าซั่นแหม กูก็ว่ามันบักอันนี้กรีดเนาะ กูก็ด่ากูว่ามันกูด่ามันนั่นแหล้ว กูด่าบักอันนี้เพิ่นบักอันพุ่นบัดเจ็บกูเลยงึด
กูโพสต์มันเรื่องของกู มึงอะลูกมึงอะ เคยนึกถึงจิตใจกูบ้างไหม เออ หลายครั้งแล้วนะ หลายครั้งแล้วด้วย ที่พยายามเหยียบหัวกูอะ คราวนี้อะ มันมีโอกาสพอดี หลายครั้งแล้ว <coughs> ครั้งเนี้ยมีโอกาสพอดี เหยียบกูซะ เหยียบหัวกู
เธอ ฉันจะไปนอนกรีดยางนะ จ้ะ1 เดือนผ่านไป อีแจ๊ก็ไปตรวจสวนยางป๊าดมึงกรีดยางภาษาหยังนี่ กรีดฮอดแกนมันกรีดบ่เบิ่งตามาตาเลือดแต่กรีดยางมาจักปี อีแจ๊ก็ไปมึงกรีดยางมึงกรีดแล้วได้นี่แม่ กูด่าผัวกูแม่สู ข่อยด่าผัวข่อยแม่พี่น้อง บาดนี่ ผู้เพิ่นอึ้งแหมมึงด่าผัวกูมึงด่าผัวกูว่าซั่น เอาสวนยางกับสวนยางกูเนาะ กับผัวกูบอกว่าพี่จะไปกรีดยางนะจ๊ะ กูก็ตอบว่าจ้ะ <laughs> กูคิดว่าผัวกูกรีดเนาะกูก็ว่ามันกูด่าผัวกูนั่นแหล้วบาดนี้เมียเขาเจ้ามาห้องโอก <laughs> มึงด่าผัวกูว่าซั่นแหม ยาง300ต้นแต่กูกรีดซื่อๆก็ยังบ่พอมือ กูก็ว่ากูด่าบักอันนี้มันไปนอนกรีดยางจนเป็นเดือนกูก็ว่ามันบักอันผัวกูมันกรีดแหมบัดกูด่ามาบัดว่ามึงด่าผัวกู กูละงึดสูกูก็บ่เข้าใจเด้อ กูนำสูบ่ทันดอกแบบจังซี่แหม บักอันนี้มันตัวข่อยว่าไปนอนกรีดยางบาดนี้บักอันนี้มันไปจ้างผัวอีอันนั้นกรีดแทนบัดข่อยไปด่าบัดด่าผัวข่อยบาดนี้อีอันนั้นมันละว่าข่อยด่าผัวมันแหม <laughs> ข่อยผิดคือเก่าแม่นบ่ จังใดจังใดข่อยก็ผิด กรีดยางแผลบักใหญ่ยิงแขวแกกแซกกากซากอยู่แม่กกยางข่อยเข้าฮอดแก่นหลอนมึงมานอนกรีดยางจังใดมึงคือกรีดขี้ร้ายแท้กรีดแบบจังซี่มันกรีดให้ยางกูตายเด้อว่ะ คันว่าสิปากันแล้วมึงก็กรีดแบบนี้ติเฮาว่า บาดนี้ผู้เดือดร้อนแม่นผู้นั้น กูก็บ่จักละเด้อแบบจังซี่แหม่ กูก็ว่าแม่นกูด่าบักอันนี้ ที่ไหนได้บัดอีอันนั่นบัดฮ้าย กูก็นำสู่บ่ทันละเนาะจักมันเล่นอีหยังกัน โอ้ย เธอเหยียบหัวฉันมาตั้งนานว่าซั่นกรีดยางก็ให้ฉัน
กาโอปอหน้านองอ
เรื่องกรีดยางก็มาด่าว่าซั่นแหม กูก็ว่ามันบักอันนี้กรีดเนาะ กูก็ด่ากูว่ามันกูด่ามันนั่นแหล้ว กูด่าบักอันนี้เพิ่นบักอันพุ่นบัดเจ็บกูละงึด <laughs> กูผิดซุอย่างไงมันผิดแต่กูนี่ล่ะ